นั่งก็ให้ใกล้กันนะ นั่งก็ให้ใกล้กัน เมื่อจิตนี่เป็นสมาธิ แล้วก็เดี๋ยวก็จะไปถูกตัวกัน ขึ้น ดูห่างๆกันน้อยหนึ่ง แล้วจึงจะเหมาะสมในการด้านฝึกสมาธิ ตั้งกายกลงๆ จะพูดคุยกันนะ นั่งเงียบๆ ฝึกสมาธิ ทำใจเงียบๆ ไม่ต้องพูดคุยกัน จะนั่งสมาธิ เนี่ย เราลืมตากรวดดูเสียก่อน ไม่เอียงซ้ายไม่เอียงขวา นั่งกายตรง นั่งกายตรง เหมือนหน้าพระพุทธรูปนี่นะ ไม่ให้ก้มหน้า คือหลักนั่งสมาธิ ถ้าก้มหน้า และนั่งหงาย อันนี้ไม่ถูกหลักของสมาธิ แล้วถ้าจิตเป็นสมาธิ จะรู้ไม่ค่อยความเป็นจริงได้ เพราะสมาธิ นั่ง ก้มหน้า แล้วไม่ถูกหลักของสมาธิ นั่งสมาธิ หน้าเหมือนพระพุทธรูป แขนขาวางไว้ให้ดีให้เหมาะสม นั่งสมาธิจึงจะเปิดเผย ทำใจดีๆ ทำยิ้มใจอยู่ ทำใจดีใจเฉยไว้ ระลึกถึง พระพุทธเจ้าอยู่ที่ใจ ระลึกถึงพระธรรมเจ้าอยู่ที่ใจ ระลึกถึงพระสงฆ์เจ้าอยู่ที่ใจ แล้วก็หลับตาลง หลับตาลง พึงเราสำรวมใจ หูตาจมูกลิ้นกายใจนี้ ให้ประชุมกันลงเป็นอันเดียว เราที่หลับตานี้ ไม่ใช่ ว่า ไปนั่งหลับเฉยๆ เราหลับแต่ภายนอกเท่านั้น เราลืมตาอยู่ ภายใน เราลืมตาอยู่ภายใน แล้วเมื่อจิตเป็นสมาธิแล้ว เราก็จะรู้ความเป็นจริงได้ เพราะเราไม่ได้นั่งหลับ นั่งลืมอยู่ นั่งตื่นอยู่ นั่งทำให้ตื่นอยู่ นี่ ที่เราหลับตาลงไปเนี่ย หลับแต่เปลือกตาเท่านั้นเอง ตาเราหาได้หลับไหม เมื่อเรา หลับตาแล้วเราก็มองดูใกล้ๆมองดูภายในร่างกาย เที่ยวไปในกาย เที่ยวกรรมฐานเที่ยวไปในกาย ทำความรู้เห็นอยู่ทุกขณะ กายเบาก็รู้ กายจะหนักก็รู้ เรานั่งฝึกสมาธิ เพื่อปฏิบัติบูชาธรรมพระองค์ ที่เรา นั่งสมาธินี้ ปฏิบูชาพระองค์ พร้อมด้วย หูตาจมูกลิ้นกายใจ ปฏิบัติบูชาท่าน ยังกายใจให้สงบ แล้วจะได้รู้ความเป็นจริง นั่งสมาธิ ระลึกถึงพระพุทธเจ้า พระองค์รู้ธรรมยังไง ขอให้ลูก มีความรู้ แล้วอย่างนั้น มองดูที่หว่างคิ้ว ผู้ฝึกหัดใหม่สมาธิ ภาวนาไว้ พุทลมเข้าโธลมออก ก็รู้ พุท ลมเข้าก็รู้ โธลมออกก็รู้ รู้ทางกายขยับเข้าขยับออก ก็รู้ เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วก็สติสัมปชัญญะ ก็จะได้รู้ตัวขึ้น เมื่อสติสัมปชัญญะดีแล้ว สมาธิก็จะเกิดกับนักปฏิบัติ ก็จะรู้ความเป็นจริงได้ นี่แหละที่เรามารักษาศีล อุโบสถ ที่เรามาสำรวม หูตาจมูกลิ้นกายใจให้เป็นภาชนะอันเดียว แล้วก็จะได้รู้ความเป็นจริงได้ ผู้ฝึกสมาธิ ขาขวาทับ ขาซ้ายมือขวาทับมือซ้าย ตั้งกายตรงเป็นองค์พระสมาธิ ตั้งใจไว้ให้อยู่กับองค์พระสมาธิ เพราะกายเราตั้งไว้เป็นองค์พระสมาธิแล้ว พยายามมองดู ตั้งแต่ผมขน เล็บ ฟันหนัง ให้ปรากฏ ถ้าไม่ปรากฏไม่เห็น ก็กำหนดรู้ไว้ ที่เราทำคำสอนพระพุทธเจ้า ไม่ให้พวกเราประมาท พวกเราก็มาเจริญธรรมของพระองค์ เมื่อจิตเป็นสมาธิเราก็จะรู้ความเป็นจริงได้ เรื่องไม่แก่ เรื่องไม่เจ็บ ไม่ตาย เราก็จะได้รู้ความเป็นจริงได้ พอให้นิวรณ์ห้าดับ แล้วปฐมมรรคก็จะเกิดขึ้นกับนักปฏิบัติ ก็จะรู้ความเป็นจริงได้ จิตก็ฉลาดขึ้น เห็นรู้ เห็นรู้ กำหนด มันสำรวมจิต ให้เข้าภวังค์ให้ได้ แล้วเราจะได้รู้ความเป็นจริง ให้เห็นว่าเราขัดสมาธิตั้งเป็นองค์พระสมาธิแล้ว ไม่ต้องส่งจิตไปที่อื่น หลับตาแล้ว เที่ยวพระกรรมฐาน อยู่กับองค์พระ ก็ยังจะให้รู้ได้ ให้เห็นได้ ให้ตื่นได้ นี่ ก็จะทราบในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า รู้ได้ความเป็นจริง โดยหมดความสงสัย ในพระพุทธ ในพระธรรม ในพระสงฆ์ สร้างตนให้เป็นพระอริยเจ้า ที่พระองค์ทรงแนะนำเราไว้ พอนิวรณ์ห้าดับ จิตนี้จะเข้าภวังค์ แล้วจะรู้ความเป็นจริงได้ จิตนี้ก็จะเป็นสัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบคือจิตเป็นผู้เห็น เห็นผม ขน เล็บ ฟัน หนัง เป็นของปฏิกูล ไม่สวยงาม ของน่าเกลียด เมื่อจิตเข้าไปรู้เห็นอย่างนี้ จิตก็ถอนตัว ออกจากทุกข์ได้ รู้ทุกข์ เห็นทุกข์ และปฏิบัติเพื่อดับทุกข์ นักปฏิบัติไม่เคยรู้ไม่เคยเห็น พอจิตไปรู้เห็นแล้วก็ พระอริยมรรคก็จะเกิดกับนักปฏิบัติ วิปัสสนาจะเข้าไปรู้ได้ ต้องเห็น ทั้งรู้ทั้งเห็น ไม่เห็นกำหนดรู้ เท่ามีความเมื่อยปวดขึ้น ควรกำหนดรู้ รู้ว่าเมื่อยปวด นี่แหละความเกิด เมื่อเรานั่งใหม่ๆ ก็ไม่ปวด ไม่เมื่อย ไม่อะไร พึงเรากำหนดรู้อย่างนี้ก่อน มรรค ท่านกำหนดรู้ ทุกข์ก่อน ท่านชี้ให้เห็นทุกข์ก่อน เมื่อรู้จักทุกข์แล้ว จึงปฏิบัติให้เข้าถึงความดับทุกข์ ท่านพยายามทำรู้เห็นทุกข์ แล้วค่อยๆเปลี่ยนอิริยาบถ นั่งพับเพียบ ขัด ออกจากสมาธิค่อยๆเอาออกนี่ ไม่ให้ออกพรึดพรัด จึงอินทรีย์สังวรจะได้มี กับนักปฏิบัติ จะได้เรียกว่าองค์ปฏิบัติ ค่อยๆเอาออก ถ้าเราไม่เมื่อยเราก็ นั่งเฉยไป รู้ไป ถ้าพูดเมื่อยทนไม่ไหว เปลี่ยนอิริยาบถ พอเปลี่ยนอิริยาบถทุกข์ดับไปให้กำหนดรู้ สุขเกิดให้กำหนดรู้ อิริยาบถจะได้ปิดบังไม่ได้ เมื่อมีสติในลมหายใจเข้ากำหนดรู้ มีสติในลมหายใจออกกำหนดรู้ ทำร่าเริงบันเทิงใจ ในลมเข้า ให้ร่าเริงบันเทิงใจในลมออก ไม่ช้าท่านจะเปลี่ยนใจได้ ก็จะเปลี่ยนความรู้จะเปลี่ยนความเห็นได้ หลับตาเราใช้มองดู ทุกส่วนสัตว์ มองดูที่หัวใจบ้าง มองดูที่ฟันในปากบ้าง มองดูที่ เกศา ผมขึ้นรอบ ศีรษะ กำหนดรู้เห็น มองค่อยๆมองย้ายย้าย ความง่วงเหงาหอนนอน ก็จะได้ไม่มีในเรา สติสัมปชัญญะความรู้ตัวก็จะดีขึ้น องค์ปฏิบัติ เท่าจิต นี่สว่างขึ้นแล้ว ให้สำรวมระวังไว้ให้ดี เราก็จะได้ปรากฏรู้เห็นได้ความเป็นจริง ถ้ามีกายเบา ก็กำหนดรู้อยู่กับกายเบา เมื่อกายเบานี่ดีแล้ว ตาพยายามสอดส่อง ดูในภายในร่างกายบ้าง ดูทั้งภายนอกมั่ง ดูวางคิ้ว ดูที่ท้ายทอยบ้าง ดูที่ท้ายทอย แล้วสำรวมระวังค่อยๆดูไป ตามกระดูกสันหลัง กระทั่งเรานั่งสัมผัสกระดาษ แล้วเวลาใจออกจากสมาธิ ขอให้ท่านพยายามหลับตาจะพึ่งลืมตา เอามือขวาออกไปไว้ที่ เข่าขวานน ไม่ต้องลืมตาแล้วค่อยๆเคลื่อนไหวไป และให้รู้ตามดูตามเห็นตาม ถ้าไม่เห็นก็ทำความเร็ว ไปไวยังกับมือลง เหมือนพระพุทธรูปนั่นแหละ สักกระเดียวหนึ่ง บางทีเราทำอย่างนี้แล้วใจจะสงบไปอีกพักหนึ่ง เราก็ทำใจไปต่อไป เราทำผู้เดียว แล้วก็ใช้ มือซ้ายออกไป ไว้ที่เข่าเหมือนกัน วางอารมณ์เฉยๆ วางอารมณ์นิ่งๆเฉยๆ เท่าสบายกายสบายใจ ก็นั่งต่อไปอีก จนพอใจของตน แล้วยกมือสองข้าง กำหนด รู้เห็น เอามาพนมไว้ที่ หัวใจที่หัวอกเรา ทำความรู้เห็น ถ้ามีสบายกายสบายใจเราก็พนมนิ่งไปอีก ต่อเราจะทำคนเดียว แล้วเรายกออกจาก บางครั้งเราพนมมือ อยู่อย่างนี้ ทั้งรู้ทั้งเห็น แจ่มชัดขึ้น เราก็ไม่เมื่อยไม่อะไร นี่ ดับ กองทุกข์ดับ ยกขึ้น วางคิ้วก็ออกได้ ออกจาก สมาธิ